สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาถึง ตรงที่เคยนั่งพักโอ้ มีคนลงมาจริง ๆ นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ใครเนาะ นั่งกิน ผลไม้ที่ซื้อมาจาก บ้านเนาะ สงสัยตอนเขาลงขากลับเนาะ เขาซื้อมาจากบ้านเนาะมันซื้อมา ผลไม้นะครับพี่สี่ลองกล่อง นั่งกินแล้วเขาก็ กลับบ้านเนาะ นี่ครับ ลงมาถึงตรงนี้แล้วโอ้ หิวข้าวแบบกระทันหันนะครับพี่ซี แบบแรงเลย นะครับ ต้องรีบเดินแล้ว ไม่รู้ว่าช่างพงกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ ว่าช่างพงทานข้าววาง ช่วง เก้านาฬิกาสิบนาฬิกานะครับพี่สี เห็นช่างพงทานข้าวเมื่อเช้านี้เนาะ ก็ เห็น ช่างพงตื่นเช้ามา กินกาแฟก่อน เก้านาฬิกา ทานข้าวเช้านะครับพี่ซีโอ้ ผมนี่ตื่นนอนมาเจ็ดนาฬิกา กินข้าว กินข้าวกับอะไรนะเขาว่า โอ้ แกงไข่ต่อ กับยาย ก้อยไข่ต่อนะครับ เอฟ ซี อร่อยนะครับ อาหารชั้นเลิศ ไข่ต่อนะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้แหละครับ เอฟ ซี เขาจะ เริ่มหาต่อเนาะ หาต่อ มาหมกมา มาหมกมา อ่อม หมกใส่ไข่เนาะ ใกล้จะ ห่อข้าวเข้าพรรษาอีก ห่อข้าวเนาะ ห่อข้าวอะไรเขาวาน ช่วงเข้าพรรษาอีกแล้วครับพี่ซี ผมก็ไม่ค่อยได้จำได้เนาะเพราะ แต่ก่อนนี่ พอรู้อยู่ เคยไป ขึ้นเขา ขึ้นไปหาอาจารย์เนาะไปบ่อย แต่ทุกวันนี้โอ้ ไม่ได้ขึ้นเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับอีซีอยู่ที่ภูหลวงนี่แหละ ทุกวันนี้โอ้ เมนูหน่อไม้ เห็นแต่หน่อไม้ กินหน่อไม้ทุกวัน ไม่ต้มก็แกง ไม่แกงก็ผัดเนาะเนี่ยหน่อไม้หน่อไม้ฮวกนะครับพี่ซี แต่ทุกวันนี้หน่อไม้ฮวก มันออกเยอะก็ ไม่ค่อยจะกินแล้วครับพี่ซีกินหน่อไม้หน่อไร่ดีกว่าเนาะ โน่น เพราะว่า มันอยู่หาหน่อไม้หน่อไร่ หาใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับพี่ซี หน่อไม้ฮวกนี่มันอยู่สูง หน่อไร่ก็อยู่สูงเหมือนกัน แต่อยู่แถวใกล้ๆบ้านนี่มันออกเยอะแล้ว ก็เลย กินแต่หน่อไม้ น่าจะเป็นหน่อไม้อยู่แล้วนะครับพี่ซีเนาะ มาถึงตรงรั้ว วัวแล้ว ถ่ายคลิปไปด้วยเดินลงไปด้วยหิวข้าวไปด้วยนะครับพี่ซี ตอนที่ผมขึ้นมา ขึ้นเขาวันนี้เนี่ย จะเที่ยง จะสิบเอ็ดนาฬิกากว่า ขึ้นไปถึงหลังเขาก็นู่นแหละ เอฟ ซี สิบสองกว่า ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าเนาะก็ โอ้หิวข้าวจริงๆนะครับ เอฟ ซี อย่างนี้แหละแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี วันไหนไม่ถือข้าวไปเนี่ย มันจะหิว ถ้าวันไหนถือข้าว ถือข้าว ไปเนี่ย มันไม่หิวนะครับ เอฟ ซี โอ้น้ำตรงนี้แห้งหมดแล้วนะครับเนี่ย นะครับมา ถึงตรง น้ำตรงนี้จะไหล มันจะไหลลง สู่พื้นดินเนาะออกใส่ที่นาเขาครับพี่สิ น้ำตรงนี้ ผมก็ เดินมาถึงใกล้จะถึงอันใกล้จะถึง สวนยาง สวนยางพาราเขานะครับพี่ซี โอ้ เดินไปนี่ถึงสวนยางก็โอ้คงจะแดดร้อนนะครับพี่ซีเนาะ อยู่ทางบ้าน เอฟ ซี แดดไหม บ้านผมนี่แดดนะครับช่วงนี้ นี่ครับ โน่น ก็มา ถึงนี่แล้วครับพี่ซี โอ้ ต้นไม้อะไรเนาะ มันถึงเป็น กระปูดกระปีดอย่างนี้นะครับพี่ซี ครับ อ๋อ ถึงตรงนี้แล้ว โอ้ดี ไม่ได้ไม่ หิวข้าวไม่ได้ปีนเขาเนาะ ถ้าหิวข้าวปีนเขานะครับพี่ซีโอ้ย แทบจะไม่มีแรงเดินเนาะดี ที่เดินลงมาหิวข้าว ผมก็ มาถึงนี่แล้วเนาะ ใกล้จะถึงสวนยางแล้ว แค่ไม่ถึง ไม่ถึง ร้อยเมตรเนาะ โน่น เสียงน้ำ เสียงน้ำออกจากท่อเนาะไหลออกจากท่อ ขึ้นมาต่อวันนั้นต่อไม่หมดนะครับพี่ซี ไม่รู้ นี่ครับที่เป็นที่นาเขา ที่นาครับข้าวสวยมากนะครับตรงนี้ ออกมาถึงตรงป่ายาพริก อีกหน่อยก็ถึงสวนยางพาราเขาพี่ซี ก็ ลงไปนี่ก็จะดื่มน้ำเนาะ ครับโน่น เห็นไหมครับสวนยางพาราเขา นี่คือที่นา โน่นคือภูตากมองนะครับพี่ซี ไปครับ ผมก็เดินลงมาถึงแล้ว ใกล้จะถึง สวนผักหวานเนาะครับพี่ซีเนาะ สวนผักหวานที่ เดินขึ้นเดินลงเนาะเขามันเกิดเองตามธรรมชาติเนาะครับพี่ซี สวนผักหวาน แต่ก็มีคนมา โอ้มันลื่น มีคนมาพัฒนาเอานะพัฒนานะครับพี่ซี ใช้อะไรนะ ใช้มีดมา ถางนี่ครับต้นผักหวานเนาะ มาถาง ไว้กลัวไฟไหม้เนาะ นะครับ ต้นผักหวานต้นเล็ก นี่ไป ใกล้จะถึง นี่ถึงแล้วสวนยางเดี๋ยวก็ไปนั่งพักอยู่ตรง เถียงก่อนเนาะซีเนาะ โอ้ อุ้ย เลยเวลาไปอีกสินี่เขามาถึงแล้วเนาะ อ้าวผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ